ผมไปเจอเมนูนี้มาในโซเชียลครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำเมนูนี้กัน และเดี๋ยวจะคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยว่าถ้าเราจะทำเมนูนี้ขายเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่กำไรดีหรือเปล่า หมูที่เราใช้วันนี้เป็นสันคอนะครับ ก็สันคอเนี่ยมันก็จะมีลายของมันอยู่ เราจะเห็นลายกล้ามเนื้อเป็นเส้นแบบนี้ เวลาเราหั่นนะครับ ถ้าเกิดเราหั่นตามลายมันจะเหนียว เพราะฉะนั้นเวลาหั่นให้เราหั่นขวางนะ จะเห็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราหั่นตรงๆ มันก็จะได้ชิ้นที่มันแคบใช่ไหม วิธีการคือให้เราหั่นเฉียงๆแบบนี้ ก็ได้ชิ้นที่มันหนาขึ้นโตขึ้นนะครับ
ถ้าหั่นตามทางมันจะเหนียวเหรอคะเชฟ
ใช่
ต้องหั่นขวาง
หั่นขวางลายกล้ามเนื้อ ใครที่เคยหั่นหมูแบบไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ กระเทียม รากผักชี หมูสันคอที่เราหั่นไว้นะครับ หมูสันคอ 2 โล ผมใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ตอนที่คลุกเคล้านะครับ ให้เราใส่น้ำไปทีละนิดครับ จากนั้นนะครับใส่3เกลอที่ตำไว้เมื่อสักครู่นี้ ขยำ3เกลอกับตัวหมูก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของหมูนะครับ ขยำให้ทั่วเลย เม็ดผักชีคั่วตำนะครับ น้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรสนะครับ เดี๋ยวผมจะละลายน้ำตาลมะพร้าวกับซอสปรุงรสก่อน เกลือป่น ซอสหอยนางรม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปหมักในตู้เย็น 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาผสมแป้งที่จะเป็นเหมือนกับกาวก่อนนะครับ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ จะใช้แป้งเค้กก็ได้นะครับ เราละลายน้ำนิดนึงครับ ให้แป้งเหลวทำหน้าที่เป็นเหมือนกาวนะ ได้ความข้นประมาณนี้นะครับ เราจะม้วนไปทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นหมูที่เราเสียบเนี่ยเราก็จะเสียบเอียงมาด้านนี้นะครับแบบนี้แล้วก็เอาทางด้านก้านที่เราถือนะครับเสียบทะลุแผ่นปอเปี๊ยะเลยจากนั้นนะครับก็พับแผ่นปอเปี๊ยะลงมาบนล่างแบบนี้ครับเป็นการห่อนะแบบนี้เลยเสร็จแล้วด้านนี้นะครับเราก็ห่อไปแบบนี้ครับทำการม้วนหมู ให้แผ่นปอเปี๊ยะห่อตัวหมูเลยแบบนี้เลยนะครับตรงด้านริมของปอเปี๊ยะนะเรานำตัวแป้งเปียกของเราเนี่ยนะที่เป็นเสมือนกาวเนี่ยมาทาครับ จากนั้นนะครับก็ปอเปี๊ยะห่อนี่เราก็จะได้เป็นหมูปิ้งที่ห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับหมูทอดปอเปี๊ยะเดี๋ยวเราลองชิมกันก่อนนะ กรอบนอกนุ่มใน หมูอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วข้างนอกเนี่ยกรอบมากๆเลยทอดแบบนี้นะครับเราจะได้หมูที่นุ่มมากๆนะครับเราหอมเครื่องเทศแล้วข้างนอกเนี่ยกรอบมากๆเลยใครเคยกินเมนูนี้มาเม้นกันหน่อยนะครับผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่าเมนูแบบนี้น่าสนใจแบบนี้มาทำขายเนี่ยเราควรจะขายกันเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับมาคำนวณต้นทุนของหมูทอดปอเปี๊ยะกันหน่อยนะครับในตารางนะครับเราจะใส่วัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดลงไปนะครับราคาซื้อนะครับก็คือวัตถุดิบตัวนั้นเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่เช่นหมูสันคอนะครับผมซื้อมาปริมาณซื้อ 1,000 กรัมหรือ 1 กิโลนะครับกิโลละ220 บาทค่ายิวนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้แล้วก็จะใส่ปริมาณที่ใช้ในสูตรนี้นะครับเช่นปอเปี๊ยะนะครับใช้ทั้งหมดกี่แผ่นผมใช้สูตรนี้65 แผ่นนะครับตอนที่ซื้อมาเนี่ยจริงๆเขาขายเป็นกิโลนะเพื่อให้คำนวณง่ายผมจะนับเป็นชิ้นนะครับซื้อมา1แพ็คเนี่ย55 แผ่นโดยประมาณที่ผมนับนะ125 บาทนะครับเราใช้ 65 แผ่นหมูใช้2โลนะครับแล้วก็วัตถุดิบตัวอื่นเราก็ใส่ปริมาณไปแนะนำว่าให้ชั่งตวงเป็นกรัมนะครับจะได้คำนวณง่ายนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีไม้เสียบลูกชิ้นขนาด7นิ้วที่เราใช้กันนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะขายราคาไม่เท่ากันหลังจากที่คำนวณไปแล้วนะครับสูตรนี้ใช้เงินไปทั้งหมด633.25 บาท ต้นทุนต่อชิ้นหรือว่าต่อไม้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ9บาท74 สตางค์สมมติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่19บาท45 สตางค์สมมุติเราขายตัวเลขกลมๆไม้ละ20 บาทก็จะได้กำไร10บาท26 สตางค์ก็เมนูนี้นะครับถือเป็นเมนูสตรีทฟู้ดนะครับที่เราได้ไอเดียมาจากในคลิปในโซเชียลก็ลองมาคำนวณต้นทุนให้ดูน่าสนใจครับสามารถทำขายได้